สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 18 มกราคม 2566 ครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอเล็กซี่ อาเรสโตวิชที่ปรึกษาของประธานาธิบดีของยูเครนได้มีการยื่นจดหมายลาออกจากตำแหน่งแล้วนะครับหลังจากที่เขานั้นออกมาให้ข้อมูลบอกว่าขีปนาวุธที่พุ่งเป้าเข้าทำลายอพาร์ตเมนต์ในเมืองดานิโปรก่อนหน้านี้เป็นขีปนาวุธที่ทางด้านกองทัพยูเครนนั้นยิงสกัดขีปนาวุธของรัสเซียและตกใส่อาคารอพาร์ตเมนต์จนทำให้อาคารอพาร์ตเมนต์นั้นเกิดความเสียหายพังถล่มลงมามีผู้เสียชีวิตล่าสุดนั้น 44 ศพนะครับซึ่งตัวเขานั้นได้ออกมายอมรับนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดออกไปนั้นเป็นความผิดพลาดทางด้านอเล็กซี่ อาเรสโตวิชนั้นเป็นที่รู้จักกันดีมากว่าเขาคอยอัปเดตสถานการณ์การสู้รบในยูเครนเป็นประจำทุกวันผ่านช่องทาง YouTube แต่ว่ามีผู้ชมหลายล้านคนแต่คำพูดดังกล่าวของเขาทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจไปทั่วทั้งประเทศนะครับและถูกฝ่ายรัสเซียนำไปใช้เพื่อกล่าวโทษยูเครนเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากอพาร์ตเมนต์ในเมืองดานิโปรถูกขีปนาวุธโจมตีเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 นะครับโดยทางด้านอเล็กซี่ อาเรสโตวิชนั้นบอกว่าดูเหมือนขีปนาวุธของรัสเซียนั้นจะตกลงสู่อาคารดังกล่าวหลังจากถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนแต่อย่างไรก็ตามปรากฏว่าทางด้านกองทัพยูเครนนั้น ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับโดยบอกว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ถูกยิงโดยขีปนาวุธ KH-22 ของรัสเซียซึ่งกองทัพยูเครนนั้นเนี่ยครับไม่มีขีดความสามารถเพียงพอในการยิงสกัดและคำพูดของอาเรสโตวิชนั้นสร้างความไม่พอใจอย่างยิ่งให้กับชาวยูเครนบางส่วนที่ออกมาตอบโต้คำพูดของเขาอย่างโกรธเกรี้ยวบางคนนั้นกล่าวหาว่าเขากำลังเป็นแนวร่วมหรือว่ากำลังส่งเสริมเนี่ยครับโฆษณาชวนเชื่อให้กับทางด้านรัสเซียในขณะที่สมาชิกรัฐสภายูเครนบางคนร่วมกันลงนามคำร้องเพื่อเรียกร้องให้ปลดอเล็กซี่ อาเรสโตวิชออกจากตำแหน่งในรัฐบาลทันทีนะครับก็เกิดการโจมตีอย่างหนักเนี่ยไปที่ตัวเขาในการออกมาพูดเรื่องนี้จนล่าสุดนั้นเนี่ยตัวเขาเองได้มีการเขียนจดหมายลาออกบนโลกออนไลน์และระบุด้วยว่าเขาทำให้เกิดข้อผิดพลาดและขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตญาติและประชาชนชาวดานิโปรทุกคนที่ต้องเจ็บปวดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆตั้งแต่ทางด้านอเล็กซี่ อาเรสโตวิชนั้นเนี่ยครับได้ออกมาพูดว่าเป็นฝีมือของกองทัพยูเครนจนกระทั่งตัวเขาลาออกเนี่ยนะครับทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ